ขาวอพอดีรุ่นนี้ กินแบบ Luk Esan ตามสูตรแม่ค้าแล้วครับ
ดีค่ะ
ซิมฝีมือ
จัดให้เลยค่ะ
ตำยังล่ะ
ตำลืมผัว
แม่
เออคุณไหม มันแสบมาครับผมเสียนนิดหน่อยนะ มาม่าก็มี บรรยากาศ
เอาลืมผัวใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม เอาลืมผัวแล้วครับนี่ครับเจ้าของร้าน
สวัสดีค่ะ
เจ๊นก เครื่องผักก็สดดีมากครับผม
มาด้วยกัน
บอกครับว่าคนเดียวครับ
เอาตำป่ากับตำ
พูดน้ำจิ้มไหม
ตำป่ากับตำข้าวโพด
นี่อันนี้คือของก่อน โต๊ะเองครับผม ขายดีป่ะครับ
ก็พอได้ขายครับ พอได้ขาย
เด็กกระซิมครับแซ่บขนาดไหนครับมีแมงทอดด้วยนะครับผมข้าวเหนียวถุงละสิบบาท ปลาครับ สีดำประแดกเลย พริกสดข้าวพริกแห้งมาครับเลย
จ้ะ
โอ้ของแท้
ผสมกันได้ปะ
น้ำผมนี่สดมาก สดดูปลาแล้วก็ถูก
กินเผ็ดได้ใช่ไหม
ครับ ตามสูตรแม่ค้าแล้วครับ
ดีค่ะ
ซิมฝีมือ
จัดให้เลยค่ะ
ตำยังล่ะ
ตำลืมผัว
แม่
สาขาอยุใส่ครับจำลืมผัวนี่เป็นสาขาสองเลย
สาขาแรกข้างในเปิด
สาขาหนึ่งได้
สาขาแรกข้างในเปิดแล้วเปิดสาขาสองก่อน
อาซิมตำลืมผัวมีอะไรบ้างรอเบิ่งครับ
พ่อหยอกก็ซื้อเด้อ อยู่สีธาตุข้าจะเห็ดย่ำจ้า
สัก สีธาตุป่ะครับ ผู้ใดเป็นเจ้าของครับ
เดี๋ยวมาเอา พ่อแหลมเพิ่นเฮ็ดย่ำแหม่จ้า
อ๋อ ใส่มาก
จะนั่งไห้ผู้เดียวเด้อมาผู้เดียว
<laughs> กินได้หลายคนครับตอนนี้สะใจ ใช้เกือบบอกครับ
จ้า สูตรเด็ดอยู่นี่นะคะ
ลวกไปลืมผัว
บ่ลวกคะแนนลืมลืมมีดีเห็นบ่
อ่า
กุ้งเหนียวซุกเหือดิบจ้ะ
เอากุ้งสุกหรือกุ้งดิบ
อันนี้
ดิบว่า
ลวกได้นะครับผมสุดยอดเลย อ๋อ <laughs> มีคนใส่อยู่
สาธุค่ะ <laughs> อยากถือ
มะเขือเทศโลนึงบ่
แม่ป้าแต่สะอ่อนเห็นไหม
ครับคุณปู
ใส่พร้อมกันไปเลยค่ะ ตากไปก่อน เดี๋ยวหยั่วจักหน่อยก่อน ใส่ทุกอย่างค่ะแต่ถ้าเผ็ดจะเด็ดหน่อย
ใส่ทุกอย่าง อ๋อใส่ทุกอย่างในร้านนะครับผม
จ้า แมนจ้า
ครับเสร็จเรียบร้อยครับผม โอ้โหใส่สิแซ่บมากแน่นอนครับสิพริกเต็มเลย ที่เด็ดขาดเลยครับไข่เขาลูกข้าวปุ้น ที่เด็ดข้าวเหนียวสิบบาทร้อนๆเลยครับผมผมจะลุยกันนานแล้วไป สวัสดีครับผม คำแรก ลองกับเปรียบของนาวเลยครับผม หืม ข้าวกรอบเปรี้ยวของนาวดูแซ่บครับผม นาวบกขมเลยแต่มาก อื้อหือ แซ่บอีหลีครับผมฝีมือ ข้าวเหนียวจ้ำมาที่นี่ อื้อหือ มันห่อน ที่เด็ด กับผักของโปรดครับผม มีคอร์สแบบนี้ด้วย โอ้แซ่บอีหลีครับผม มันคือตำบักหุ่งแบบ แซ่บๆนะครับมีทุกอย่างครับเพิ่มมาอีก โคตรว้าว อื้อหือ สุดยอด ที่เด็ด ปูขังแล้ว ขาไปเลย ขาวอพอดีรุ่นนี้ อืมเดี๋ยวนะครับผมซิปูวันเขาก็บุญบ่ได้ อืมหวาน รสจืดใจ อืมเพื่อนหมูไม่กินน้ำครับผม ผมมีเพื่อนแบบคู่หูทุกคนมานั่งกินนี่เพลินเลยผมว่า อืมไม่ทันยำอีก เพราะอย่างครับพอมันแสบมากเลยไม่มุงตีเลย แบบดีเลยครับผม มา กินแบบ Luk Esan สองจุก เข้าพร้อมกันไป ไก่เขาก็มีแบบปอกง่ายนะครับผม แต่ปอกยากๆที่แสบกว่าเลยบอกเลยครับจะเป็นแข็งๆเป็น ดอกกระดันไปเล็กน้อยแล้ว แต่ก็ต้องดมมันก่อนแต่มันเหม็นนี่แสดงว่าบ่ได้แต่อันนี้พอดีครับ อืม กุ้งที่เด็ดนะครับผม เดี๋ยวลองแบบ มักตำมันบานธรรมดาอยู่แต่ว่ามันแซ่บๆอยู่แหละครับ หายากในร้านเฮ็ดสิได้ อืม อื้อหือ เคยเขาไหม ว้าวมาก นี่แล้วเอาแบบแต่ตำบักหุ่งกับหน่อไม้ซื่อนี่ก็แซ่บแล้ว อื้อหือ สุดยอดมาก ปูไปแล้วลองกุ้งครับไปที่นี่ เรียกเอาได้เลยครับผมมักสุกหรือมักดิบ กุ้งเยอะอยู่ครับผม แต่ผมมักดิบๆนะครับ แล้วก็จอกลวก อื้อหือ แบบมากเลย
ก็แล้วกลับบ้านค่ะ
อื้อหือ
ก๋วยเตี๋ยวหลังสงกรานต์จ้ะ หลังสงกรานต์เจอกันจ้ะ
เดี๋ยวผมสั่งก๋วยเตี๋ยวครับ
เดี๋ยวขายย่ำหยังจ้ะ ขายยำทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็มีตำบักหุ่ง ขายย่ำร่วมจ้ะ
โอ้ยสอง
ที่จังหวะบ่ได้เลยครับมีเพชรรุนแรงเลยนี่ สมัครแล้วนี่
ไก่เฮาร้อยสูงร้อยใจเกียร้อยกลางมันเลย ร้อยธรรมชาติเนาะธรรมดาเนาะผมจนบ่
เหย้าเลยทีแม่
โอเคโอเค
ใครสนใจไก่ก็เจ้าของร้าน
บอกผมเด้อ
เอาร่วมทะเลบ่จ้า
ที่เด็ดของไก่สามหมอนะครับดูนี่เลย อื้อหือมาที่นี่ ว่านี่ก็ปวดเทือนนะครับเนี่ย ตีนไก่นี่เล็บมือนางนี่แซ่บมากมายมหาศาลเหมือนกันครับ อื้อหือ เรื่องความจำน้ำ สุดยอด มาครับ มันแมงกะพรุนป่ะครับเนี่ย แมงกะพรุนนะครับเนี่ย อืม เอาไม่ก็เห็นหูหนูขาว กรุบกรุบกึกกึก รับประกันได้เลยใครมากินติดใจครับผม เพราะแต่มะฮุงเขาบริปรุงก็ยังก๋วยเตี๋ยวเลยครับผม ตำไม่เอาเครื่องกินย่างอยู่
ตำยังจ้า
สดหวาน กำใหญ่ครับผม เบิ่งสิลองเฮ็ดแบบนี้ให้เบิ่งครับผม นี่นะ โอ้กุ้งยังเหลือ
เอาไอ้ สองสี่ คันว่าท่านได้ไปสิมานั่งดิ่งอยู่นี่ล่ะ มาเด้อจ้ามาเด้อ
จ้า
อ่าผู้บ่าวเอาจงมาให้ก่อน
เราเราขาวมี
มี มีทุกอย่าง ร้อยก็มี
อยู่นี่มีเหล้าเบียร์กินได้ตลอดพร้อมนะครับบรรยากาศดีครับผมกินทั้งคืนก็ได้
เอาคอนเสิร์ตมันก็ต้องเราขาวแน่นอนมันจะมวน
เรียบร้อย
เออเอ็มร้อยจ้ะ
อื้อหือ
บอก
พวกดารา
ก็กินได้อยี่เนาะจ้าเนาะย่ำเนาะ
เดี๋ยวจะน้ำดูแล้ว
ค่ะ
โหแซ่บมาก
ส้มตำลืมผัวโอ้
คักเลยดิ
ซื้อส้มตำก็ได้คักคัก
รัก
เออ
ซื้อกินราคาแล้วละ
ซื้อก็กินทานละ
คนมากินลืมอีหลีครับผมกินแบบเพลินๆไปเรื่อยเลยครับผมแซ่บจริง
แต่มันมีก็ลืมแต่ช่วงกินนี่คือดอกมันแซ่บ
มันแซ่บบ่
เปิดแหววหัว
แซ่บจริง
มือหนามาซิมย่ำด้วยจ้าเด้อ
ก็ได้เห็นละเนาะ รวยก่อนก็เศร้าขายเพนละบ่ได้ลืมอีกล่ะ
ขายคือเก่าจ้า
เออ
ขายคือเก่า
เพนละมาถามหาร้านแล้วจะร้านน่ะไปสายคนห่างเรา
ห่างเหรอเศร้าผู้บานบ่
เศร้าแล้วเพนว่านี่ก็สิจ้างลูกน้องยังเศร้าขายเนาะ
เอาไปขายตำจ้างลูกน้องติ จ้างลูกน้องหลายๆบัดนี้
เศร้าบ่แม่เสีย ให้เจ้าของ
จ้างลูกน้องลูกน้องสิให้เจ้าของร้าน
ถามว่า จังถามว่าสาขาแรกน่ะอยู่ไสน่ะนะจังถามว่าคือมีสาขาสอง
โอ้
สีถาดนะครับผม
เพิ่นขายแต่ย่ำสาขาแรกอะนะ
น่าจะมีแต่ยำนะครับ
มันบังเฮ็ดตับบักหุ่งเอง
มาครับ อันนี้เอ็นบึกปลาหมึก
เดี๋ยวเดือนหน้าสิซื้อตำบักหุ่ง
อื้อหือ
จ้า ซีมมาซีมสุยา
สะใจ การที่ว่าเบิร์ดครับผม มันเยอะมาก กินได้กินได้แนวปวดปวด หัวหอยก็มีนะครับผม
แซ่บทุกอย่างจ้า
หอยเยอะเลย
ลงตับเอาโลดเนาะ
ค่ะเก่าบ่มี
นะครับส่งท้ายครับผม
แต่ว่าบ่แซ่บ
แซ่บมาก
ถามหมู่คือกัน
แต่ต้องแบบนี้แหละทั้งเผ็ดทั้งกิน หยุดบ่อยู่แล้วก็กินไปเรื่อยๆ
ตำบักหุ่งแซ่บน่ะอยู่ไส
จ้า
ร้านร้านไหน
อืม
เขาก็บ่เว้าจังไดได้มีแต่หมู่อั่นโอ้ล่ะมันว่า
สุดยอด
พ่อมัวก็เปิดว่าในพ่อเดือนดิ
ครับข้าวเหนียวร้อนๆนะครับผมเข้ากันสุดๆเลย
แรกเลย ก็เลยขี่มาเบิ่ง วันนี้ขี่มาเพิ่นมาเจออันอิหยังก็ ส้มตำลืมผัวเขาว่าขี่มาเบิ่งซื่อๆเด้
อืม
โอ้ยก็บ่ได้กินเนาะ
ก็เลยซิมลองดู
เบิ่งมันกันหน้าสิ
ใส
ไอ้ลืมถ่ายลง ลืมถ่ายลงเพจวังสามหมอ
ไปแล้วครับผม สะใจไหมล่ะ
ป้าเอาเสีย
ที่หาเลาะที่เพิ่งหัวอยู่ใส
แซ่บมาก
หาของแท้
อะไรยังมากมายมหาศาลครับรับประกัน
เห็นแล้ว ตั้ง Google มากเลยด้วยจ้ะปักหมุดไว้แล้ว
เอาเขาต่ำไม่เลยมีความสุขมากเลย
มีผู้อยากมากิน
ครับผมครับ เกือบหมดครับผมทั้งหมดแล้วครับนี่ครับผมบุ้งพริกโอ้โห แซ่บมากนะครับผมบอกเลย หาแนวดับเผ็ดก่อน
สีแดงบ่
เอาสองสีด้วยครับ สองสีมันถึงแบบ
เป็นน้ำเบาหวานในแก้เจ็บน้ำเด้อ
สวย ครับผม
เสียงใส ปลาลุงเรื่อง
รุ่งเรือง
นี่แย่ คนหวาน
รุ่งเรืองรุ่งเรือง
เอาเม็ดอันนี้บ่ ขี้แมวบ่
บอกบอกเอาครับ
เอาช้อนหยิบเลย เดี๋ยวหยิบให้ก็ได้
นะ เสียบเลยครับ อืมมาถึงครับดูขุนนมน้ำอื้อหือ หวานมัน สุดยอดครับ ชื่นใจ ไปเลยครับผม อย่าลืมครับผมตำลืมผัว ใครมาบ่ถือกับพิมพ์เลยบ่ครับ
แม่นค่ะ Google Map มาเลยค่ะปักหมุดให้แล้ว
พิมพ์ในแม็ก Google เลยครับผม วังสามหมอครับ
ทางบ้านหัวเรียงห้อง